โอ้ย น่าหวาดเสียวดีนะครับ เด็กตอนที่เขายังไม่ขุดข้างบนมาเนี่ยมันอันตรายมากครับเหลือ ช่องทางแค่แบบพอรถคันเดียวแล้วก็ ออกไปนะครับ ซึ่งค่อนข้างอันตรายนะครับแถวนี้ โอ้ในนี้มันเสียงมันสะท้อนมากนะครับ ผมพูดปุ๊บนี่มันแบบวงเวงวงเวงอยู่บริเวณนี้เลย สวัสดีครับผมวรวิชในวันนี้ผมก็แต่งตัวเท่มากครับปิดหน้าปิดตาเลยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูดินสไลด์ใต้ทางครับซึ่งมันอันตรายมากครับเดี๋ยวพร้อมแล้วไปเลยดีกว่านะครับ โดยมันเป็นถนนคอนกรีตอย่างเดียวนะครับแต่ว่าตรงนู้นเนี่ยมันจะเป็นขึ้นเขาไปนะครับแล้วก็ มันจะนั่นนะครับ โดยมันจะแบบข้างล่างเนี่ยดินสไลด์แบบ อันตรายมากเลยนะครับถ้าขับรถไม่ดีร่วงไปนี่ตายแน่นอนนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมต้องพาไปดูข้างบนก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาดูข้างล่างนะครับ ดูมุมจากข้างบนก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาดูมุมจากข้างล่างโอเคเดี๋ยวไม่พูดมากไปเลยดีกว่านะครับ โอ้ มันอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับเพราะว่าที่ติดตั้งกล้องเนี่ยมันไม่ค่อย ไม่ค่อยนั่นนะครับไม่ค่อยนิ่งนะครับ นี่เลยป้ายลายทางชำรุดและดินสไลด์ มีป้ายเตือนอยู่นะครับตั้งแต่ตรงที่ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ แถวนี้ก็สวยงามดีนะครับเป็นที่ทำการเกษตรชาวบ้านแถวนี้นะครับ ไม่รู้ผมพูดจะได้ยินชัดขนาดไหนนะครับตอนนี้ เพราะว่าขับรถอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีลมด้วยนะครับ นี่เลยเป็นไร่พวกไร่กะหล่ำนะครับข้างขวามือตรงนี้ โอ้ และข้างหน้านู้นเนี่ยเหมือนเขากำลัง ยกผักอะไรสักอย่างอยู่ข้างหน้านู้นนะครับ โอ้นั่นเลย สักพักน่าจะเจอนะครับว่าเขาทำอะไรกันแน่ โอเคก็เขาก็กำลัง ยกผักกันอยู่นั่นเองนะครับ นี่เลยตรงนี้ขวามือตรงนี้ก็ ดินทรุดไปหน่อยนึงนะครับดินสไลด์นะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นจุดเล็กๆนะครับแล้วก็มันไม่สูงมากเดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ โดยผมเนี่ยก็ขับรถเบาๆนะครับ ขับไม่แรงนะครับ ประมาณ ยี่สิบสามสิบ เองนะครับ โอ้ เจอกระแตหนึ่งตัว โอ้ ไปแล้ว โอ้โห และเหมือนกับว่าจะถึงแล้วนะครับ ก็คือ ด้านขวามือตรงนี้เลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยอันตรายนะครับ เพราะว่าเขา ขุดดินจากทางซ้ายมือนี้ไป ไปช่วยนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ โห และก็คือ ข้างล่างตรงนี้นี่เอง โห เดี๋ยวผมต้องแอบดูก่อนนะครับ ว่ามัน เป็นยังไงกันแน่นะครับ โอ้โห ดูแบบสไลด์เยอะมาก ไปถึงไร่ชาวบ้านข้างล่างนู่นเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ จะกล้าลงไปหรือเปล่าล่ะเนี่ย ถ้าลงไปแล้วมันสไลด์ไปอีกนี่ โอ้โห ไม่รู้จะทำไง เดี๋ยวจะลองเดินเดินขอบๆแถวนี้ดูนะครับ แต่ว่าต้องระวังนะครับ มันอันตราย โอ้โห โชคดีสไลด์มาทางฝั่งด้านนี้ หืม โอ้ สไลด์ที่อันตรายสุดๆเลย จะลองลงไปสักหน่อยหนึ่งดูนะครับ คิดว่าไม่น่าจะสไลด์นะครับ ตรงนี้ ซึ่งถ้ามันอันตรายเกินก็ไม่ไปนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างแข็งแล้วนะครับ เราต้องระวังนะครับ อืม ซึ่งคิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับ โอ้โห เจ๋งไปเลย แต่ว่ามันก็อันตรายอยู่นะครับ มันแบบดินมันยังไม่แน่นะครับ ถ้าเราเหยียบไม่ดีเนี่ยมันจะแบบวูบลงไปข้างล่างนู่นเลยนะครับ แล้วมันก็จะแบบสไลด์ตัวเราไปด้วยนะครับ แล้วอันตรายนะครับ นี่เลยครับนะ ตรงนี้เนี่ยมันยังอันตรายแบบนี้เลยนะครับ ดินไม่แน่นนะครับ โอเค โอ้โห และนี่เลยนะครับ ก็คือที่ที่มันสไลด์ไปตรงนู้นเลย เนี่ยสไลด์ไปทั้งหมดนี้ เด็กตอนที่เขายังไม่ขุดข้างบนมาเนี่ยมันอันตรายมากครับ เหลือ ช่องทางแค่แบบพอรถคันเดียว แล้วก็ไม่กล้ามาทางฝั่งด้านนี้ด้วยนะครับ มันจะเป็น พวกโพรงที่ข้างล่างไอ้พื้นคอนกรีตนั้นเนี่ยดินหายหมดแล้วนะครับ ถ้ารถมาเหยียบเนี่ยมันพังแล้วก็รถจะสไลด์ลงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปส่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาไม้ตัวนี้ของผมส่องเนี่ยคิดว่าน่าจะเห็นแน่นอนนะครับ แต่ว่าผมจะ ไม่เดินไปตรงนู้นนะครับ เพราะว่ามันอันตรายนะครับแล้วมันชันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะกลิ้งลงข้างล่างหรือว่าถ้าดินไม่แน่นเนี่ยดินสไลด์เนี่ยผมอาจจะร่วงลงไปข้างล่างนู่นนะครับ โอเคเดี๋ยว ไปดูตรงนู้นกันต่อดีกว่าครับ โอ้โห ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จะเดินเดินอยู่ขอบขอบทางนี้เลยนะครับ อืม เอซึ่งผมไม่รู้แล้วนะครับว่าไอ้ช่อง ที่มันดินหายอ๋อน่าจะอยู่ทางฝั่งด้านนี้ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับว่ามัน เป็นยังไง โอ้มีรถมาหนึ่งคัน นี่เลยนะครับ โอ้โหไม่รู้ว่าจะส่องให้เห็นดีขนาดไหนนะครับมันเป็น ช่องโล่งๆแบบนี้ถ้ารถมาเหยียบ ตรงนี้เมื่อก่อนนู้นเนี่ยอาจจะพังนะครับ แต่มันก็แข็งแรงอยู่นะครับเพราะว่า มีดินเยอะขนาดนี้เนี่ยมันยังไม่พังเลยนะครับ โอ้โห ค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียวตรงนี้ โอ้โห ซึ่งดินสไลด์แบบนี้เนี่ย โอ้ย น่าหวาดเสียวดีนะครับ โอเคแล้วก็ ดูข้างบนนี้เนี่ยก็อาจจะแค่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขับรถคันนี้คันเดิมนะครับแล้วก็จะลงไปข้างล่างนู่นไปถึงไอ้ นู่นเลยนะครับไอ้ที่ทาง ดินเหลืองๆเล็กๆข้างล่างนู่นนะครับแล้วก็จะอยู่ข้างล่างนู่นส่องขึ้นมาบ้างนะครับว่าถ้าเราอยู่ข้างล่างมองมาเนี่ยจะเห็นมันเป็นยังไงนะครับสวยดีหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นี่ถ้าลงไปนี่กลิ้งไปข้างล่างแน่นะครับไม่กลิ้งก็แบบสไลเดอร์ไปเลยนะครับ ก้นนี่โดนหินบาดฉีกหมดแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปก็จะไปข้างล่างบ้างนะครับว่า จะเห็นเป็นยังไงนะครับ โดยแถว ทางฝั่งด้านด้านล่างตรงนู้นเนี่ยก็เป็นพวก ที่ทำการเกษตรสวยงามดีนะครับเป็นแปลงเป็นแปลงเป็นแถวเป็นแถวเป็นระเบียบดีนะครับ โอเคลงข้างล่างแล้วนะครับ ในตอนนี้ผมก็ลงมาถึงข้างล่างนะครับก็คืออ้อมไปทางฝั่งด้านนู้นแล้วก็อ้อมกลับมาทางนี้นะครับ ข้างล่างนี้เนี่ยก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยว นู่นเลย ข้างบนนู้นเนี่ยมันก็จะเห็นแวบๆแค่นั้นเองนะครับดูรถกำลังวิ่งเห็นแวบๆแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งสูงไปข้างบนนู้นมากนะครับสูงประมาณ โอ้เกือบร้อยเมตรได้ถ้าระยะทางเนี่ยร้อยเมตรเลยนะครับแต่ความสูงเนี่ย โอ้ถ้าดิ่งลงขึ้นไปอาจจะ ไม่น่าจะถึงร้อยเมตรนะครับแต่ก็เกือบๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูพวก ดินที่สไลด์ลงมาเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ พวกดินที่สไลด์ นี่เลย โอ้แล้วตรงนั้นเห็นเป็นร่องใหญ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไง มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงนะครับ โอ้โห เป็นร่องใหญ่มาก จะลองเข้าไปตรงร่องนั้นดูสักหน่อยหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะครับ ซึ่งหวังว่าคงไม่ถล่มในเวลานี้นะครับ โอ้โห เป็นร่องแบบ คล้ายๆพวกช่องแกรนด์แคนยอนเลยนะครับ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอ้โห แล้วก็เป็นช่องเล็กขึ้นไปข้างบนนู่นอีกนะครับ ซึ่งผมก็มาถึงได้แค่ตรงนี้นะครับ โอเค จะออกไปนะครับ ซึ่งค่อนข้างอันตรายนะครับแถวนี้ แต่เวลาแบบนี้ไม่น่าเป็นไรหรอกนะครับ ต้องช่วงฝนตกนะครับ ฝนตกนี่ ไม่ได้แน่นะครับ อันนี้คือโดนน้ำกัดเซาะแน่นอนนะครับ ก็พวกหิน หินบริเวณแถวนี้เนี่ยมันคือ พังจากข้างบนนะครับ แล้วก็พัดลงมาข้างล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี้ผมเห็นสะพานอะไรอันนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดูใต้สะพานดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมยังไม่เคยเข้ามาในนี้เลยนะครับ โห มีปลาหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวจะลองเหยียบตรงนี้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง โอ้โห โชคดีที่ไม่แบบ ฟึบลงไป ชิป โอ้โห มันมีช่องลอดใต้สะพานแบบนี้ด้วย โอ้ ในนี้มันเสียงมันสะท้อนมากนะครับ ผมพูดปุ๊บนี่มันแบบวงเวงวงเวงอยู่บริเวณนี้เลย ซึ่งมันก็เป็นปกตินะครับ เสียงมันสะท้อนนะครับ <coughs> โอ้ แล้วก็ทะลุแค่นี้เองนะครับ แต่ปลาดูแล้วไม่น่ามีนะครับ ไม่เจอสักตัวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวก็จะกลับ ทางเดิมนะครับ อืม โอ้โห ชึบชึบโอ้ โอ้โห เอฟเอฟโอ้ โอเค แล้วก็ให้ดูอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือ นู่นเลย อยู่ข้างบนนู่นเนี่ย เราจะเห็นใหญ่เพราะว่าเราอยู่ใกล้นะครับ แต่ว่าอยู่ข้างล่างนี้เราอยู่ไกลก็เลยมองเห็นแบบเหมือนมันเล็กๆนะครับ แต่ที่จริงนี่มันเยอะแล้วก็ใหญ่มากนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ พามาดูเอ ดินถนนสไลด์นี่เฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ กลับบ้านแค่นั้นเองนะครับ โอเค ก็ลาไปเลยละกันนะครับ อืม สตาร์ทรถก่อนนะครับ โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ลาไปเลยนะครับ สวัสดีครับ